กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะโดย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ อ่า รับหน้าที่เป็นสะพานบุญ ให้คุณยายใจดีทาง อ่าประเทศไทยอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้ซื้อ อ่าเครื่องของ เนาะมีทั้งอ่ามาม่าปลากระป๋องไข่ แล้วก็นม แล้วก็น้ำปลาน้ำมันพืชแล้วก็ข้าวพี่น้องเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย สิไปมอบให้เพิ่นคุณยาย อ่าทางอ่าบ้านใหม่น้องหว่าพี่น้องเนาะ ญาติ ญาติสาวน้ำ ญาติแม่เฒ่าบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย โดยไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อเนาะที่ อ่าไว้เนื้อเชื่อใจมอบหน้าที่ให้พ่อแม่นี่นี่เป็นสะพานบุญให้เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขออวยชัยให้พรให้คุณยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีแต่เงินไหลนองทองไหลเข้า อ่าให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคุณยายเด้อเนาะสาธุเนาะโดยพี่น้องเอ้ย มาหอดห่านไปแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้
หมดแผล เอาไปหาแพ้ก่อนดิ
ใหญ่เบิด แค่ขอโทษแต่ซ้ำแพ้
แพ้ก่อนส่งฟรีนะ
ไปไปลุงโทษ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 อัตตาตาไป
สบายดีเต้นอะทุทุ
เงินอีกแล้วบ่
เอายังแน่ก่อน
ทุทุทุ
นี่บ่
เดี๋ยวคุณเอาจดไว้อยู่นะอันนั้นไรเห็นบ่ น้ำมันหนึ่งขวด
มาม่าหนึ่งไข่
นมกล่องใหญ่หมดบ่
กองใหญ่เบิร์ด
เออ
อ่าน้ำมัน
อ้าวมาทางได้นี่อ้าวมาทอดกูถูกจนโบ๊กให้กับผมมึง
นมสามแพ็ค
เนี่ยจะเป็นยังก่อน
โดยแพ็คเท่าไรจากอันกล่องหน่อยเนี่ย
เออสมควรอยู่นะ
เอ็นะพ่อหาโตอยู่เลยเฮ้ย
อืม
วะวะวะ วะวะวะแพ็คละหกสิบบ่ อ๋อ โดยโดย สาม
ที่ใหญ่
เอ้ยหกหนึ่งหกสองสองหกสามสิบแปด
ตัวเอา
แม่
สำคัญเนาะสำคัญกับอันราคาอันนั้นเนาะราคากล่องใหญ่กล่องใหญ่กับแพ็คละเก้าสิบได้สองแพ็ค
นี่
กล่องน้อยได้สาม
งบเท่าไหร่
ฮะ
งบเท่าไหร่
สร้างก่อนทำพิจารณ์แบบ
อ่าพันกว่าบาทแล้วแต่ว่าจะไปซื้อเขาวน้ำแน่ร้อย
พิจารณ์อะไรอย่าง
เอาข่าวแค่ไหน
แปดร้อยเก้าห้าบาท
ไปเราเช้าหาบ่โดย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 แปดร้อยยี่สิบห้าบาทเพิ่นว่าอยู่นี่แล้วสิไปซื้อข้าวอีกแน่ข้าวก็หกร้อยกว่าบาท
ใจเย็น
ข่อยสิเมื่อไว้บ่เด้อไอ้เติ้นเลยแม่บังอ่อนเจ้าให้เอาหมักโม่มานำเนี่ยเสียหมักโม่มาให้แม่บังอ่อนเพิ่นจักหมากนึงเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ว่าดิพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เอาเมื่ออยู่เอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ะหัดดีๆได้ร้อยไข่น่ะเด้อไข่ร้อยสิบแล้วว่ะแปดร้อยยี่สิบห้าบ่เจ้าเอ้ยผู้จัดให้จ้าเช็คดีๆสิไปมอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสิไปกับเบาดาวคือเก่านั่นแหละคุณยายเอ้ยเพราะว่าเคสนี่ก็เบาดาวเป็นคนแนะนำให้ไปถ่ายก็สิให้เพิ่นพาไปมอบคือเก่าโดยเนาะเพิ่นก็ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันทางพ่อมินนี่นี่สามร้อยบาทเนาะยังไงก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยายเด้อเนาะแล้วก็สิเมื่อเอาเขาแน่อยู่บ้านปังถึกว่าแปดร้อยยี่สิบห้าแปดร้อยยี่สิบห้าบาทโดยโดยเดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามไปเบิ่งเขาน้ำกันพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านปังสั่งเพิ่นไว้แล้วตัดภาพมาอีกที่พี่น้อง
มากำลังสิเหาะสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีชื่อหมองสุบอนอยากแพง
ภาพมาอีกที่ บ่ใกล้ก็ยังบ่ใกล้เด้อนี่ยังอยู่
สองสามกิโล
สามหรือสี่บ่จัก
หัว
ข้าบ่าวดาวมาทางลัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาทางลัดมาทางลัด
มือหอยมือแดดแดดพี่น้องเอ้ยพากันมาสามคน
บ่าวดาวแก้เข้า
บ่าวดาวแก่ข่าวสารทั้งหลังมือของมันเป็นยังมันคือ
หึ
กำกล่องไปไหนมันปวดโลด
มึงบ่นิ่งบ่
บ่ได้บ่บ่าวดาวแก่ข่าวสารสุภาพแก่คน
<laughs>
<laughs> แก่คนกับมาม่าแล้วก็ไข่
ไข่
คนน่ะก็นักกว่าข้าวสารแล้ว
แม่นข้าวสารมีแค่สามสิบหกโล
คนมาว่าเจ็ดสิบ
แม่มัน แม่นี่ก็ว่าเจ็ดสิบอยู่แล้วเว้ยไปไปข้อกันอยู่พูดแล้วพี่น้องเอ้ยเงินแม่เฒ่าบ่าวดาวกันแล้วไป
มาหอดเฮือน เมียบ่าวดาว มาหอดเฮือนเมียไอ้ดาวแล้ว
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่ ตกเด้อ เส้นแซ่บ
เอาก็ได้เออ เรียกว่าสิหากินแน่เลยนะ แม่น
ไข่ได้หิวอ่ะบอก
ไม่ง่ายสิไปทางไหนอยู่บ่ได้เนาะ
แล้วอยู่เฮือนหั่นแล้วสิไปไส
บ่ได้เจ้านะ
เอาสิสิพาลง
โดยโดยพาลงเลย
เธอเอาไหมอันนี้เฮ้ย
ไปเป็นไร
โอ้ยพาไปแล้วก็จะ
อยู่ใส่อัน <laughs>
ไป เอาดาวเจ้าเขาสิอยู่ ให้แม่ใหญ่พาลงพี่น้องเอ้ยให้แม่ใหญ่
ใส่เราเอาเข็นอีกนะ
น้องธันวาพาลง ไปน้ำหนาพาทางเลยแม่ใหญ่เอ้ย
นะ
โดยไป
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่น้องธันวาน้ำหนาพาทางไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอยู่
ระวังเด้อกดมานะมัน
ฮะ
ชง
อย่ามันลุกบ่
อืม
น้ำมาพี่น้องน้ำมา
เอาถือไข่
ไปมาแล้วบ่ดาว
เออเฮาก็สิมาเห็น ให้ก็มาครั้งแรก
มาเด้อบ่ดาวมาเด้อ
โทรศัพท์กับ
ดูไอ้ตะกี้ว่ายังมาลอกไว้ผัด มันหันนี่ มันหันนี่นี่เลยเลย
มันแดดแถมโทรศัพท์ก็ฮ้อน
มาลอกไว้
เข้าทางไหนเลย
นี่ประตูอยู่ครับ
จะ เบิ่งน้ำสร้างผู้กระเบื้องเพื่อนน้ำเนี่ย
ตีโค้งให้จักหน่อย วิทย์อยู่บ่ อยู่บ่ทนได้อยู่บ่ ชีวิตตัวดับ โอ้ยเอาเลย แค่จะได้รถเข็นเลย เขาจะได้รถเข็นนี่เอาวะ
คำว่าโลเคนแล้วพ่อแห้งแบก
เป็นเขาแห้งแล้ว
คักอะไรเนาะไปเลิ่งคักอะไร พายนะคือสิกุ้งปลาลายเนาะ ตาข่อยน่ะเรียวหาแต่เอากินหมดแล้ว <laughs> พายน่ะวะ ไปเลิ่งลงคักอะไร เรายังบ่พร้อม อันนี้คือซีเมนต์กอกน้ำเนาะ นี่ โทรศัพท์ก็ฮ้อน เราคืออ้อมคักแท้นะ มีเฒ่าเบาดาวพามา อืม <laughs> เราจ่อยแห้งอันนี้เนาะพี่น้อง เห็นแต่ในคลิป เฮากาก็สิมาเห็น
ตัวกันแล้วยองนะครับกระดา
โอ้ย
เบิ่งแดงไข่ตะก่อน เด้อ ประตู
อ่า โอ้ย เคยได้ยินอยู่บ่
แก้วบุญเน่ดีนะ
เคยได้ยินอยู่แล้วปะ
คือตั้งเตือกกับบ่ได้ยินนะสิว่าได้ได้จ้ะเราแห้งแม่ เราแห้งโลเราจะได้ยิน
โอ้ย มาม่าไม่ไง
เออแนวนี้ของกินเจ้าวัดว่าอีหยังบ่เราบ่จัก
ทางมาม่า
อีหยังพ่อใหญ่
อ่า
มาม่า
ใจดีส่งมาให้
โดยใครอันนี้
แม่เออ
เออ
นี่นี่
โอ้ย
มาม่าอันนี้นะใคร เออเราบ่จัก
เราโหบ่ดีนะโหเราบ่ดี
เราก็บ่ได้ยินเลย
เราบ่ได้ยินเลย ตั้งไว้ได้บ่ยังไง
นี่เด้อนี่อ้าว นี่อ้าว เอาพูดทั้งนมทั้งอีหยังบัดนี้นะพูด
ไง
จกออกดู
มีทั้งนมมีทั้งอ่า
เอาไก่เบิ้งพูน
นี่ โดย โอ้ย
อืม
นี่ มีทั้งน้ำปลา
พูด
มีทั้งน้ำมัน
<laughs> มีกบเหรอ
ค้อม ค้อมทอด
กบสูตร
เออ
โดยโดยนี่น้ำมันทอด
น้ำมันทอดไข่
เออ
ไข่ก็ได้
โครงไก่
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
อืม
ฮะ
ห้องกระต้มไข่แล้ววะ
กินข้าวแล้วบ่
กินแต่เช้าบุแล้ว
เออกินแต่เช้า
เออ
โดย
โห
มันไม่อยากขับ
กินข้าว
เออ
เขานะ
กินข้าวกับหยัง
แล้วเธอกับป้า ชีน
เออเราจะกระปา
โดยลูกหลานเอาให้บ่
ลูกนั่นแหละเออแล้วเธอ
ลูกไปหา
อ
ลูกหลานนั่นไม่ได้ให้
ืม
เบิ่งในปอง
อืม
โดย
กู
ฟ้าเบิ่งใน
โดย
ว่า
นี่นี่นะเบิ่งใน
นี่ผงปลา
อ่า
เออมาตั้งพี่ให้เราพี่เออเอาฮับเอา
ไม่ไงนี่ นี่เด้อ นี่เด้อ
อ่า
เออให้พ่อใหญ่ใจะดีและอยู่ดีมีแห้งแล้ว
โดย
ดีไม่แห้ง
เนาะ
โดย
โดย
<laughs> อยู่ดีมีแห้งแล้ว
โดย
อืม
พ่อใหญ่ใจะดีเพิ่นก็ให้ลำลำรวยๆแล้วพ่อใหญ่ใจะดีก็ได้เนาะ
ปิดตาลิตนพี่น้องเอ้ย โดย
ผู้ฝากมาให้กินก็ได้
มาเห็นแล้วก็ได้
ข้างหลังนี่เด้ยัง
กลางคืนน่ะ
เออ
โดย
ยัง
ไม่เห็น
ลืม
ไม่เห็นหุ่ง
<laughs> ยังว่าทันเวิร์ดบ่
โทษโทษพี่น้อง
กลางคืนน่ะไม่เห็น
<laughs>
อันนี้
หุ่ง
สบายดีเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ
อันนี้เข่าได้ไหม้ไงเข่า
ย ที่ทรงเมตตา
ข้าวสาร
ข้าวสาร
สงสารนี่แล้วเออเมตตา
อืม ไม่แห้ง
นี่ข้าวสารเลยนี่
สงสารนี่แหละเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะสิย่อขึ้นไปให้เพิ่น
ข้าวสารก็มีได้ เออ
ข้าวสารสามสิบหกกิโล
อืมเขาเข้าแน่เพิ่นส่งมาให้
ข้าวสาร
เออ
พ่อใหญ่ใจดีนั่นเพิ่นคือเห็น
โดย คือเห็นแม่ใหญ่บ่มี
ว่าเจ้าบ่มีอีหยังนั่นเด้ แล้วลงมือนั่นแล้วก็เขาเจ้าเพิ่นก็เห็นเด้
เจ็บขางเดียวมันยัง
โดย
เออเจ็บข้างเดียวอีกแล้วบ้านนี้
เจ็บขา
เราเจ็บขา
เจ็บขาบ่
อืมผู้เฒ่า
เจ็บขามือ
เจ็บข้างเดียวอีกแล้วฟังนะก็
ไปสิใช้สิได้
โดย
ไปแล้วมันนี่ก็ได้
อื
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ้
ม
มือนั่นแหละไปพังมาล้ำกับ
ย ขอบใจเพื่อนแน่ป้าขอบใจ
ลูก ลูกหลานมีไม่แห้ง
ขอบใจ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่
โดยขอบ
หลายๆเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ
ได้ยิน
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
้ยที่ทรงเมตตาสงสารนี่แหละเนาะถูกยากนี่แหละ
โดย
แม่นครับ
แม่นเนาะ
เออได้ครบ
ทุกอย่าง
ขอบคุณหลายๆโดย
ได้รับแล้ว นี่แหละนี่ <laughs> เพิ่นมาเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ได้
ข้าวสาร
เพิ่น
รับแหละนี่เด้ค่ะแม่ใหญ่นี่
เพิ่นกะ หูเพิ่นบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกบ่ได้ยินปานใดดอก
หูกันหนวกบ่
โดย
อ่า
ได้ยินเลยว่าทำนึงก็ได้
โดย
นะ เราบ่ได้ยินนั่นแหละ
อืม
เราบ่ได้ยินดอกสักหนึ่งให้
คนละ
เบิ่งสิ
รวยๆไปหน้าเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ้ย
สิจ้อ
ได้
อืม
นมให้เพิ่นกินก่อน
แล้วนี่ ได้รับแล้ว แม่ใหญ่เฮาได้รับแล้วนี่
จ้อนม
ได้รับแล้ว
โดยเนาะ
เราก็ยังเราก็ยัง
เพิ่นมีมีคนเคยมามอบให้เพิ่นอยู่บ่
เรื่อง
บ่เคยเนาะ
เรายังงง
ขอบคุญขอบคุณ
ได้
แบบว่า
หลายๆเด้อคุณยายเด้อจีเมตตา
เทื่อนึงก็ได้ยังขอปะ ได้บางหันนะ
แม่ใหญ่เพิ่น
ได้อันมักพริก
ซื้อ
บักพริกกับหยังได้
เออได้
ข้าวสารกับปลา
ทุกก่อน
มาพริกกับหา
ป๋องแล้วก็
กับ
นม
ทง
เกลือหาท
มา
นม
งทงละพัน
ม่าไข่
บ่มี
กีบนั่นเด้
เออ
นมยัง
ไข่หนึ่งแตะ
ว่าลงเทื่อหนึ่ง
โดย
มาม่า
แล้ว
โดย
หนึ่งแก๊ส
ดอก
บ่แม่นว่านั่นดอกลงเทื่อหนึ่งแล้วคือ
ปลาป๋องหนึ่งแพ็ค
โดย
สิบกระป๋อง
มามื้อนั้น
อันนี้ได้
นม
ก็ยังอยู่
นี่แล้วลงเทื่อนี้แล้วจังหวะ
สามแพ็ค
มามื้อ
มี
น้ำมันพืช
นั้นก็ยัง
หลายๆนะ
เราอะมามื้อนั้นก็ยังอยู่เด้อ
น้ำปลา
อ่า
เรากินเบิด
โดยยังอยู่บ่มื้อนั้นน่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย
เอาจอให้
ยัง
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
กินแล้วก็กินเออกินกินกินให้เพิ่นเบิ่ง
โดย
เฮงๆรวยๆ
แน่เอากินให้เพิ่นเบิ่งแน่
เออ
พ่อใหญ่ใจดีเบิ่งแน่เออเพิ่นฝากมาก็จะให้เจ้าหั่นเลยได้กินให้อยู่ดีเออ
เอ้ ยพุ่น ซื้อ ซื้อมาให้เพิ่นมื้อน่ะสองแพ็คยังยังอยู่เพิ่นว่า
ยังอยู่บ่ทันได้หมดท้องแนวผู้เดียวเนาะลูกก็บ่ได้ค่อยกินน้ำแต่ว่า
โดย โดย
กินอยู่บ่ปั่นอยู่บ่
หลังจากก็ไม่ได้กินข้าวแลง
ลูกกินน้ำอยู่บ่
นะ
โอ้
บ่อยากบ่
เออกินเอาเลย
บ่ยาก
อืม
บริษัทยาบำรุงบ่แม่ใหญ่
อ่า
โอ้ย
เห็นอยู่
โดยเนาะ
ก็คล้ายอยู่พ่อใหญ่ใจะดียังว่าเนาะ
ยาบำรุงบำรอกก็บ่ได้สร้างบริษัท
ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้กินหลายอย่างหลายแนวแนวนี่นะก็คล้ายแหละสิ
โดย
พอได้
เพิ่น
กุ้มไปเฮิงหลายนั่นอยู่ดอกนี่นะ
กิน
โดย
หลายมือเติบอยู่ดอกเออ
เพิ่นก็เป็นคุณยายเนาะคุณยายใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เฮามาถ่าย
อ่า
แม่น
คลิปมื้อนะพี่น้องเอ้ยก็เห็นความ
แม่น
อ่าทุกข์ยากนี่แหละเนาะเพิ่นก็คิด
การเป็นอยู่เนาะ
เพิ่น
อีดูสงสารโดยจักกินหยังอยู่หยังเพิ่นว่า
แม่นเออ
เพิ่นก็เฮ็ดเห็นในคลิปเพิ่นก็อีดูสงสารแล้วก็เลย อ่ามอบหน้าที่ให้ทางพ่อมินี่กับบ่าวดาวนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
แม่น
แล้วก็มีทางนี่แหละขนมนมเนยทั้งไข่
โอ้ยอ่า
ที่แรกเพิ่นว่าคันสิเอาเข่าเป็นกระสอบก็
มันอยากนะ
เดี๋ยวว่าปัดยันขาดเคินยันขาดทางนี้เด้
เลยซื้ออันนี้นะ
แม่น
โดยก็เลย
เออแม่น
ก็เลยแบ่ง
เอาแบบแบ่งครึ่งทั้งมีทั้งเข่าแน่ทั้งอัน
ซื้อ ของกินนำ
ข้าวแน่เออแนวกินน้ำเนาะ
แนวกินน้ำ โดย
แม่นเฮาก็กินกับข้าวกับน้ำเนาะเออ
คันสิเอาแต่เข่าผัดสิบ่มีแนวกินกับมันเด้แม่ใหญ่
แม่น
ก็เลยเอาทั้งไข่แน่ปลาป๋องแน่แล้วก็มาม่าแน่เอาไว้ให้เพิ่นได้กิน
อืม แม่นแหละขอบใจหลายๆแหละ
โดยเนาะ
<laughs> ขอบใจหลายๆที่เมตตาสงสารแน่เนาะ <laughs> ผู้บ่ทุกข์ยากบ่มีบางแน่เจ้า
โดย อื
แม่น
เราก็ได้
ม
คันบ่มีก็บ่มีอีหลีได้บ่มีจนแบบ
อืม เบิ่งกะเบิ่งแล้วจะพาเพื่อนแล้วนี่แหละ
โดย
ก็บ่แม่นดินลาวพี่น้องเอ้ยเลาก็อาศัยดินคนอื่น
หัวก็ขึ้น
ลูกก็ไม่เป็นลูกผู้ชายเลย
อยู่
บ่มี
แม่นบ่ติ
มีแต่ลูกผู้ชาย
ลูกผู้หญิงพอคนดอกเรา
บ่ติบ่ติบ่
อืม
ก็ได้
ติเพิ่นผู้ชาย
อืม
แม่น
ก็บ่ ความเวียกครัวก็บ่คือผู้หญิงเนาะ
ให้ร่ำร่ำรวยๆเมื่อหน้าเด้อผู้ผากมาให้กินนะก็ได้
สาธ
โดยเนาะ
เอุอ ให้ร่ำร่ำรวยๆเมื่อหน้าเด้อ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณยายเนาะ
แม่ใหญ่เอ้ยเออ <laughs> คุณยายก็ค่อย
อย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อเนาะขอให้
แม่นแหละ ให้อยู่ดีมีแฮงเลยเนาะเออ
กิจการการงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อครับคุณยายเด้อเนาะสาธุเนาะ
อืม
แม่นคิดสิ่งใดก็ให้ประสบผลสำเร็จ
ให้ร่ำร่ำรวยๆเมื่อหนาเด้
โดย
อ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
และว่าอันบ่ ไม่ใช่ ที่ว่าอัน
ได้
โดนๆนั่นแหละ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณ
บอนเพิ่นสิไป
ถูกรางวัลที่หนึ่งไอ้เฮงมัน
ยาย
ว่า
มานเนาะ
ไฟสุกพูนอยู่ป่าพุ่นแหละ
อยู่ลุ่มพุ่น
อยู่ป้าพ่อ
ถ้าเราสิไปอยู่ก็แม่นแหละ
อันที่อันเพิ่นสิย้ายออกนี่ได
เพิ่นเออเพิ่นสิซื้อเออแม่นแหละ
ดินเขานี่เขาให้หนีเหิงเลยแหละหากไม่ได้หนี
เออ
บ่ทันได้ไปเรา
ปลูกเฮือน
อืม
ก็เออ
แล้วบัด
ยังบ่ทันได้หนีออกจากนี่
ค้า ขาย
โดย
มันบ่มีแนวกินนี่นี่ก็ขายซื้อกินเขา
อืม
โดยแล้วสิไปอยู่ไสบัดนี้นะ
ตะกี้ก็ย่างจังว่ามาปลูกเฮือนนี่นะ
ก็ไปอยู่ป่าพุ่นแหละไปอยู่
บ่บ่ได้ใกล้หมู่บ่แม่ใหญ่
ดินหน้าเลาพู้นแหล้ว
ก็อยู่ใกล้บรรทุมนั่นแหละเนาะ
ไก่ลูกไก่ร้านแล้วบัดนี้นะ
ไกลเติบบ่นี่
อยู่ในไฟโศกนั่นแหละ
ไกลบ่แต่นี่แต่นี่
บ่แม่ใหญ่ ไกลเติบบ่
ใกล้เติบและไปนี่นะพูดแล้วก็ลงก็ไปลงไปทางผูกทางลุ่มผู้เนาะทาง
แม่ทางทางเบื้อง
แล้วมีทาง
ทั้งอำนาจใต้ผู้เออมันมีทางเข้าบ้าน
แล้วมีทางเขา
โอ
อยู่ส่งพุ่นบั
เขาเจ้า
้
ดนี้
ลงไปลงส่ง
หักใกล้หมู่อยู่แต่ว่า
อยู่ใกล้หมู่อยู่
ไกลไสอยู่ป่า
ก็ใกล้พี่น้องเขาอันบอนอันบอนละสื่อนั่นแหละเพื่อนเขาเจ้านั่นแหละ
เออโดยโดย
แต่พอเลี้ยวเห็นกันนี่แล้วว่าเราไก่
อื
หากหา
ก็ได้บ่
ม
กว่าง่ายๆมีมีหมู่คือแนวนี้อยู่เนาะบอนบอนบอนคัน
หมู่
แคม
แม่นง่าย
ก็สิบ่
ทาง
ลงนี่
มีทำบ่จักทำเลี้ยวเห็นนี่บ่
รถ
เอ
จักกับเพื่อนเขาเฮาก็
อ
หากอยู่ไหน
บ่ฮู้นะ
อยู่ในเนาะ
บ่ยงไก่เติบอยู่บ่
อยู่นะอืม แต่ทางนี่นะ
บอนกับเพื่อนเข้าเจ้าของเข้าเจ้านั่น
กับเพื่อนพี่เพื่อนน้องกันแหละ
ซ้ำบอกกับเพื่อนเฮานี่ปะ
เอ
เออซ้ำนี่แหละพอเลี้ยวเห็น
อ โดยโดยแต่ว่า แต่ว่าถ้าถ้าม่างลงนี่ เฮาว่าไม้นี่ ยัน
บ่ได้
จะใช้บ่ได้อยู่เพราะ
ใส่บ่ได้แล้ว
ยังมัน
ว่าปวกขึ้นไอ้เรียรอ
อืมปวกขึ้น
มันดอกไปเลยนี่พวกกิน
ยักซ้ำมันได้เลยเนาะ <laughs> มาง
แถมมันดอก
โดยมึงเด้อเป็นไงเด้อ
ลงก็ได้ซ้ำมันได้หั่นแหละเออ
ส่องมึงก่อนเอ
<laughs>
ตัวใดมันเออตัวใดมันอันนั้น
อ ตัว
ฮักก็บ่เอาตอนนั้นแหละเออเอาตัวใดมันดีก็เก็บไว้
แม่น ผักพ้านี่ถือว่า
เออพาน่ะมันได้ซื้อใหม่อยู่แล้ว
โดย ถ้ามั่งนี่
พาพาไม่เสีย
คันม้างลงก็สิปลุกหลังส่ำเก่านี่บ่ได้
เนาะ
ก็คือพี่
แล้ว
ตะกี้มันมันแก่
น้องเนาะ
อืม
แล้ว
ย้อนเ
ผ้าอันนี้
แม่
หตุผลที่ว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่บ่บ่ได้ย้ายออกนี่ก็คือ
บ่แม่นไม้เหี้ยนี่ไม้อันนั้น ไม้ชอดนะ
หนึ่งมาก็บ่มีเงินมีคำ
อืม
แม่น
ที่ว่าสิม้างถ้าม้างนี่ก็คือว่าฮักได้ถิ่มหมดนี่ เดี๋ยวสิเอาสิไปปลุกใหม่แล้วสิเอาตัวใดล่ะบัดนี้เพิ่นจะว่าบ่ได้ม้างนะ
น่ะ ม้างลงก็ส่ำว่าม้างถิ้มซื่อๆ
แม่นซ้ำม้างถิ่ม
ถ้าบ่มางก็คือเก่าบ่ดินเขาอีก
เนาะ
อืม
โดยคันบ่ม้างแผ่นดินข้าเจ้าหั่นนะ
เนาะคันแม่นเนาะเออ คันดีก็เจ้าคือเก่ามางหรือบ่มาง
เออก็ แม่นอยู่ก็แบบอยู่แบบด้วยความเกรงใจเนาะ
นะ
ก็คือแม่ใหญ่เพิ่นว่านั่นแหละเนาะพระเจ้าก็อยากให้ย้ายออกอยู่
บ่ทันออก
จังได๋ก็ โดยจังได๋ก็
<laughs>
ยังออกบ่ได้เนาะก็
ทันออกเดือนเออมัน
ยังออก
คือนี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ทันมีเงินมีคำที่ได้ออกเด้
มันบวบเบิดเลยได้นี่นะแม่ใหญ่
บ่มีหยังแล้วนะไม้มันเบิดกันนั้นแล้ว
ได้มีเงินมีคำจัง
โอ
แต่ที่ไร้แล้วไหม
ยเนาะ
ได้มาก
อันเพื่อนนี่ก็ได้
จังได๋ก็ฝากทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อเนาะที่
มาไปหันไปนี่
บุญ
เขามารับ
ตะกี้ก็อยู่
หลายๆเด้อ
ชมก็
ที่เมตตาสงสารแม่ใหญ่
ให้อ่า เมตตาแม่ใหญ่พี่น้องเนาะอยากขอความช่วยเหลือจาก
อ่าเมตตาสงสารนี่แหละ
อ่า เอฟ ซี สุขุสุคนผู้เขามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เอฟซีทุกคนขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ที่เมตตาสงสาร
โดยอยากให้พิจารณาเคสนี้แน่พี่น้องเอ้ย เนาะ โดย
อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ใหญ่ผู้ใจอนันต์กะ
โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใด
ใจบุญ
เพิ่นก็อยากย้ายออกอยู่พี่น้องเนาะ
ร่ำร่ำรวยๆเมื่อหน้าเด้อ
สาธุ
โดย
<laughs> สุขภาพเข้มแข็ง
เอ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อเนาะ เห็นแล้วก็เมื่อยน้ำพี่น้องเอ้ย มันบวบแล้วนี่ฟ้าแป้นเพิ่นนี่ก็ได้
มันก็เวลา
โดย
หนาเป็นใจ
โอ้ยเนาะ
จะได้เกลือมากเลยแต่
มันเสาแบบบ่มีเสาต่อเนาะมันเลยปวกขึ้นง่ายนี่นะ
โกนไปแล้ววันนี้แต่
โอนบ่แล้วจ้ะ
หัวกิน
โดย
แต่ที่ใดแต่ผัวยังเลย
บวกเข้าในมันก็บวบอยู่แล้วไหมนี่
ยายหันยายอยู่
โอ
ตะกี้อ้ยู่แต่ที่ใดแต่ผัวยัง ที่ตายแล้วตายมานี่จะได้ปีเลยเนาะ
อื ม
แม่นแต่จะบ่จื้อเลยทางเฮาเนี่ย
บ้านอยู่ทางอยู่ทางหลักสามเนาะบ้านใหญ่ๆนี่เนาะ
บ้านคำน้อยบ้านอีหยังก็บ้านน้องบัวเจียงบ้านเนาะ
ฮะ
บ้านจะนั้นบ้านน้องบัวเจียงบ้านบ่
อ่า
หนองบัวเชียงบาน
ลุง
รู้จักอยู่บ่ <laughs> น้องบัวเจียงบ้าน
บ้านน้องหง
หนองหงส์
พุ่นแล้วตั้งคำน้อยทั้งพุ่นและทั้งรักษา
ลงไปพุ่น
เมืองจำ
พุ่นแล้วเนาะ
ลง
พรนั่นแหละ
เออ
โดย
อยู่เมืองจำพรดงคันคู
ลงกันคู
เออดงกังคู
คือได้ยินอันคลิปเบาลาวบ่เพิ่นเนาะเรามาถ่ายอยู่เนาะบ้านดงกันคู่บ้านหนอง
แม่น
เอา
แม่น
หงบ้านอันนี้นะนะ
มาผัวอยู่พี่ตะกี้กะ
แม่น
แม่พ่อก็บ่มีบัดนี้
ก็เลยอยู่พี่
ตายหมดเลยจังบ่มา มาไปนี่แหละคนบ่มีไผเฮ้ยบ่มีพี่มีน้อง
โดยโดย
มีแต่ลูกในเท้านะบ่าวเขาก็
อืม
น้องแม่น่ะเขาก็บ่วนแล้วเฮ้ย
โดยโดย บ่คือเอ้ยน้องคิงเนาะ
อืม
นี่เห็นเด้
ไป
โดย มาอยู่น้ำลูกน้ำผัว
จะมาเอาผัวหุ่น
โดย
มาเอาอยู่พี่แล้วผัวก็ได้
โดย
ก็
อืม
เนาะโอ้
อยากถามบ่อนนั้นบ้านบ่ถามเบิ่งบ้านแล้วอยู่
ก็ได้ลูกสองคน
อืม
อืม
บ้านเราก็สิอยู่แถวเมืองจำพรพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาเอาผัวอยู่พี่
โดยไกลกันอยู่พี่น้องเอ้ย
แถวเขตเมืองจำพร ไกลกัน
เพิ่นมาอยู่กันตั้งแต่เข้าอันผัวเพิ่นเป็นทหารเพิ่นว่าจักแม่นจักปีได้แล้วเนาะ
เออแต่
สี่สิบปลายปี
ที่อันเพิ่นเกณฑ์ไปหมด
โดยประมาณสี่สิบพุ่นละ
แต่เก้า
บ้านหมด
หลักสี่
ปี
เมืองน่ะ
สิบพู้นแหละ
โดยโดย
บ่ว่าผู้ใดไป
หลักสี่สิบปีเด้อเราย้ายลงมาน่ะพู้นแหละ
ตะกี้ก็คือสิแม่นแถวนี้มีแต่โคกเบิดแหล้วเนาะยังบ่ทันเป็นบ้านดอกเฮาว่า
อืมแม่นแหล้ว
บ่แม่ใหญ่ตอนตอนเจ้ายังน้อยนะนะแม่ใหญ่น้องท่านว่านี่ แถวนี้น่ะมีให้หน้าอยู่บ่
เขาเจ้าก็มีอยู่
อ่า
มีก็บ่หลายเนาะ
อืมมีอยู่
เออโดยโดยโดย
ข่อยเห็นกกกุ้งแล้วข่อยว่าจากมีขี้ตกรถได้
อันมีอยู่ขี้ตกก็ธรรมดาจังได้
น้อยอยู่บ้าน
ในแล้วเรามืออาชีพเก็บขี้
คนน่ะหาหลายเฮา
นี่แหละ
ตก
ก็หาคือกัน
อืม
บ้านหนองบัว
ข่อยอยากหาเราได้ข่อยกันเห็นกกกุ้งเนี่ยนี่
ทางเวไป นนกุกเบื่อ
หากอืดได้กูกรุงน่ะหลายอยู่มันหากบ่
น้อง
อืม
ค่อยตกปานใดนั่นเด้
โค้ง
อืม
อืม
เฮาก็ไปเลาะอยู่ได้ก็บ่หลายโคมไว้อยู่
วิทย์บ้านคำน้อยเลยก็แม่นรู้แหละบ้านเนี่ยบ้านหนองบัวนะ
เขาได้มือ
หนองบัวเสียงบาท
หนองบัวเชียงบาน
เออ
บ้านเชียงบานนะมันอยู่คนละภาคห้วยเห็นบ้านคำน้อยแบบอยู่ภาคทางเอามานี่
กับพี่น้องนะบ้านคำน้อยก็บอกพี่น้องเจ้าเต็ม
ไม่
นี่แต่อัน
อ่า
บ่แม่ใหญ่ ปองหนึงแม่ใหญ่กินกินได้จักคาบนี่นี่นี่ปองหนึงกินได้จักคาบ
อัน บ่ได้ บ่ได้ชูกินได้อันนี้ฮะ
เออบ่ได้อยู่กินแล้วอะ
เอ่อ กินกินได้กินได้หลายคาบอยู่บ่กินกับข้าวนี่
เออ
เออ
กินอยู่บ่
กินนะ บ่อยากทำนะ
เออ
อ่าแล้ว
กินนะ
กินเพราะปานนั้นเลยนะคันว่าแล้ว
เรากินข้าวบ่แซ่บ
บ่ได้ชูกิน
เรากินข้าวบ่แซ่บ
เรื่องของเรื่องนะ
แล้วกินข้าวบ่แซ่บ
ขาดขาดวิตามิน
แม่น แม่นแม่น อืม
คันไข่นี่เด้ซะไข่นี่กินอยู่ไข่น่ะ
ไข่นี่กินอยู่บ่
ใครก็คือกันนะครับกินจักแล้วนี่
เรากินข้าวบ่แซ่บ
ตะกี้นี่
ผู้เฒ่า
เป็นบ่
ต้อง
คันชื่อในนี่มีแต่เขากินลูกบ่ได้
ต้องแบบว่าซักยาวิตามินเนาะ
เรา
กิน
แม่น
กินข้าว
บำรุง
บ่ได้กินบ่อยาก
บำรุง ต้องบำรุงแบบว่าคัน
บ่อยาก
บ่
ซั่นก็
บ่มักแต่ใดก็แม่นะ
ซื้อยามาอันเฮ็ด
อ่าอย่าอย่าแบบ
ยากินข้าวแซ่บ
ไข่นะ
เอออย่ากินข้าวแซ่บนะอย่าหมูนะ
เออ
รับรอง เนาะโดยเว้าตลกไปนำพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นแหละ เรากินข้าวบ่แซ่บบ่
อ๋อโดยโดยโดยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะทั้งสองช่องทั้งช่องหมอดาวแล้วก็ช่องน้อง
กินข้าวบ่แซ่บเฮ็ดหยังเราก็บ่อยากไง ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
มินี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ
เด้
เนาะ
อ
แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทั้งคุณยายเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
คุณยายผู้ที่อืมเมตตสงสาร
อยู่ทางฝั่งไทยก็ได้ โดยที่เมตตาสงสารยายกะ
ให้อยู่สุขภาพเข้มแข็ง
โดยขออวยชัยให้พรทั้งคุณยายก็ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเนาะการงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับคุณยายเด้อ ท่านไม้คุณยายทั้งพี่ซ้ำนี่ก็ขอให้กลับคืนสู่อ่าคุณยายใจดีร้อยเท่าพันเท่าคุณเด้อเนาะสาธุ
สาธุ
โดยโดยสำหรับคลิปนี้กับ
สาธุ
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง